พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือ1และ2โครนิกา เอสรา นาเฮมยา และเอสเทระ สัปดาห์ที่ 3 การก่อสร้างแท่นบูชาของพระเจ้าขึ้นใหม่ แท่นสำหรับเครื่องบูชาเผา ข้อพระคัมภีร์เลวีติโกบทที่ 1 ข้อ 3 ถึงข้อ 11 ข้อ 13 ถึงข้อ 14 ข้อ 17 บทที่ 6 ข้อ 9 ข้อ 12 ก ข้อ 13 อริธโมบทที่ 28 ข้อ 2 เอสราบทที่ 1 ข้อ 2 ถึงข้อ 3 ข้อ 5 บทที่ 3 ข้อ 2 ถึงข้อ 3 ข้อ 6 ก บทเพลงสรรเสริญบทที่ 43 ข้อ 4 ก เอเฟโซบทที่ 5 ข้อ 2 โรมบทที่ 12 ข้อ 1 วันจันทร์ เลขโรมัน 1 พวกเขาได้ลุกขึ้นก่อสร้างแท่นบูชาของพระเจ้าแห่งอิสราเอล เพื่อถวายเครื่องบูชาเผาบนนั้น ตามที่บันทึกไว้ในกฎบัญญัติของโมเสคนของพระเจ้า อาราบิก 1 เราต้องฟื้นฟูแท่นบูชาเพื่อการฟื้นฟูพระนิเวศ วงเล็บ 1 สิ่งแรกที่ต้องได้รับการฟื้นฟูในการดำเนินชีวิตคริสตจักร ก็คือแท่นบูชา กอไก่ก่อนที่เราจะมีการดำเนินชีวิตคริสตจักรได้นั้น เราต้องวางทุกสิ่งไว้บนแท่นบูชา ขอไข่ เราต้องนำทุกสิ่งที่เรามีทุกสิ่งที่เราเป็น และทุกสิ่งที่เราสามารถทำได้วางไว้บนแท่นบูชา เพื่อให้พระเจ้าอิ่มหนำ นี่คือจุดเริ่มต้นของการดำเนินชีวิตคริสตจักร วงเล็บ 2 ปัญหาก็คือเราได้กลับจากบาบิโลนมายังกรุงเยรูซาเล็มแล้ว แต่ที่กรุงเยรูซาเล็มเรายังคงเก็บรักษาสิ่งต่างๆมากมาย ไว้สำหรับผลประโยชน์ของตัวเอง เราอาจไม่ได้นำทุกสิ่งไปถวายบนแท่นบูชาเพื่อสิทธิประโยชน์ของพระเจ้า และเพื่อความอิ่มหนำของพระองค์ กอไก่เราไม่ควรกลับมายังกรุงเยรูซาเล็ม แต่ยังคงไว้ซึ่งการดำเนินชีวิตเหมือนกับที่อยู่ในบาบิโลน ขอไข่การดำเนินชีวิตในกรุงเยรูซาเล็มจะต้องมีเพื่อสิทธิประโยชน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสิ้นเชิง สัปดาห์ที่ 3 วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เอสราบทที่ 3 ข้อ 2 พวกเขาก่อสร้างแท่นบูชาของพระเจ้าแห่งอิสราเอล เพื่อถวายเครื่องบูชาเผาบนนั้น ตามที่บันทึกไว้ในกฎบัญญัติของโมเสคนของพระเจ้า โรมบทที่ 12 ข้อ 1 พี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้ โดยเห็นแก่ความกรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวอนขอท่านทั้งหลาย ให้ถวายร่างกายของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการปรนนิบัติที่สมเหตุสมผลของท่านทั้งหลาย ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจำเป็นต้องมีฐานะปุโรหิตและฐานะกษัตริย์ จากนั้นจึงจะมีบางสิ่งถูกฟื้นฟูขึ้นมา เอสราบทที่ 3 บอกเราว่าสิ่งแรกที่ได้รับการฟื้นฟูก็คือแท่นบูชา สำหรับการฟื้นฟูพระนิเวศนั้นเราจำเป็นต้องฟื้นฟูแท่นบูชา แท่นบูชาเป็นสถานที่สำหรับถวายทุกสิ่งแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า นี่ก็คือการฟื้นฟูการมอบถวายที่แท้จริง เลือกอ่านข่าวสาร ถ้าพิจารณาตามเอสราบทที่ 3 พวกเขาไม่ได้ถวายสิ่งใดเลย นอกจากเครื่องบูชาเผาที่อยู่บนแท่นบูชา พวกเขาไม่ได้ถวายเครื่องบูชาไถ่บาป เครื่องบูชาไถ่การล่วงละเมิด เครื่องบูชาสันติสุข หรือเครื่องบูชาชนิดอื่นๆ เราทุกคนรู้ว่าเครื่องบูชาเผามีไว้เพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้า เครื่องบูชาไถ่บาปมีไว้เพื่อความบาป เครื่องบูชาไถ่การล่วงละเมิดมีไว้เพื่อการล่วงละเมิดของเรา เครื่องบูชาสันติสุขมีไว้เพื่อสันติสุขของเรา เครื่องบูชาธัญญาหารมีไว้เพื่อความอิ่มหนำของเรา แต่เครื่องบูชาเผานั้นมีไว้เพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้า การฟื้นฟูพระนิเวศมีเพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้า พระนิเวศไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราได้รับการอภัย ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรามีสันติสุขกับพระเจ้า ไม่ได้มีเพื่อการรับสุขของเรา แต่มีไว้เพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เหตุฉะนั้นเราจึงต้องไม่ถวายสิ่งอื่นใดนอกจากเครื่องบูชาเผา กล่าวอีกอย่างหนึ่งคือ เราต้องนำทุกสิ่งที่เรามี ทุกสิ่งที่เราเป็น และทุกสิ่งที่เราสามารถทำได้ มาวางไว้บนแท่นบูชา เพื่อให้พระเจ้าอิ่มหนำ นี่คือจุดเริ่มต้นของการดำเนินชีวิตคริสตจักร ก่อนที่เราจะสามารถมีชีวิตคริสตจักรได้นั้น เราจำต้องนำทุกสิ่งทุกอย่างมาวางไว้บนแท่นบูชา อนุชนจำต้องถวายปริญญาของพวกเขา และการศึกษาของพวกเขา และเราทุกคนล้วนต้องถวายทุกสิ่งที่เรามี ทุกสิ่งที่เราเป็นบนแท่นบูชา เพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้า มิเช่นนั้น พระนิเวศของพระเจ้าก็ไม่อาจได้รับการฟื้นฟู ในสถานที่บางแห่งข้าพเจ้าสังเกตว่ามีพี่น้องบางคนชอบแบกความรับผิดชอบในการดำเนินชีวิตคริสตจักร แต่พวกเขากลับยังคงอยู่ในโลกนี้ พวกเขายังไม่ได้นำทุกสิ่งที่พวกเขามี และทุกสิ่งที่พวกเขาเป็นมาวางไว้บนแท่นบูชา เราจำเป็นต้องมอบถวายทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนแท่นบูชา เพื่อการก่อสร้างคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลาย คริสตจักรหลายแห่งมีภาระอย่างแท้จริงที่จะให้คนในท้องถิ่นที่มีใจแสวงหาถูกเพิ่มเข้ามา แต่ในที่สุดแล้ว พวกเขาก็มีจำนวนคนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข้าพเจ้าขอบอกท่านอย่างตรงไปตรงมาว่าถ้าท่านมอบถวายทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งที่ท่านมี ทุกสิ่งที่ท่านสามารถทำได้ และทุกสิ่งที่ท่านเป็น ไว้บนแท่นบูชา องค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะนำผู้ที่มีใจแสวงหาเข้ามา ปัญหาก็คือเราได้กลับจากบาบิโลนมายังกรุงเยรูซาเล็มแล้ว แต่เรายังคงเก็บรักษาหลายสิ่งไว้เพื่อสิทธิประโยชน์ของเราเอง เราไม่ยอมถวายทุกสิ่งไว้บนแท่นบูชาเพื่อสิทธิประโยชน์ของพระองค์ และเพื่อความอิ่มหนำของพระองค์ นี่คือสาเหตุที่เราจำเป็นต้องมอบถวายตัว ในเอสราบทที่ 3 พวกเขาถวายเครื่องบูชาเผาในเวลาเช้าและเวลาเย็นทุกวัน และพวกเขาก็ถวายเครื่องบูชาเผาอย่างต่อเนื่อง บนแท่นบูชามีบางสิ่งถูกเผาอยู่ตลอดเวลา มีเพียงการมอบถวายประเภทนี้ จึงจะสามารถนำมาซึ่งการก่อสร้างคริสตจักรทั้งหลายได้ หากเราเอาจริงเอาจังกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง เราก็ต้องถวายทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนแท่นบูชา เราไม่ควรกลับมายังกรุงเยรูซาเล็มแล้ว แต่ยังใช้ชีวิตของเราเองเหมือนกับที่อยู่ในบาบิโลน ชีวิตในกรุงเยรูซาเล็มจำต้องเด็ดขาดเพื่อสิทธิประโยชน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ชีวิตที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าจำต้องเด็ดขาดเพื่อการฟื้นฟูการก่อสร้างคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลาย มีคริสตจักรเพียงไม่กี่แห่งที่มีการเพิ่มพูนขึ้นเล็กน้อย ถ้าพวกเขาเอาจริงเอาจังกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาก็จะอธิษฐานอย่างเอาเป็นเอาตายว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดประทานการเพิ่มพูนแก่เรา มิเช่นนั้นเราจะตาย เราต้องทำให้ตัวของเราเองเย็นหรือร้อน ถ้าเราเย็นก็ให้เราเป็นน้ำแข็งไปเลย แต่ถ้าเราร้อนก็ให้เราร้อนจนผู้คนพูดว่าเราคลั่งไคล้ไปแล้ว ถ้าเราร้อนรนเป็นอย่างมาก เราก็จะเห็นการเพิ่มพูนของคริสตจักร เราจะไม่สนใจว่าคนอื่นจะพูดถึงเราอย่างไร เราจำต้องเด็ดขาดเพื่อการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตเลวิติโกตอนที่ 4 ถึง 5 บทเรียนชีวิตโรมตอนที่ 25